สวัสดีครับผม
เฮ้ย
ที ซี Channel นะครับมาดูเด็กๆเล่นอะไรกันเอ่ย
ใช้มันมือขึ้นเลย
มีไฟด้วยนะ
นะครับ
มีไฟด้วย
มาไปเดินเดินเดิน
เป็นของเล่นชิ้นใหม่ที่เด็กๆเล่นกันนะครับ น้องน้ำมนต์นะครับ เล่นกับเพื่อนๆนะครับ
ตายตายตาย
น้องน้ำมนต์ได้มาจากไหนเนี่ย
เริ่มเริ่มเหมือนทำได้
น้องน้ำมนต์ได้มาจากไหนครับ
พี่โอม
เดี๋ยวก็ขึ้นละขาขา
ฮะ ของพี่โอม อ้าวเหรอ
พี่ผมให้
อ๋อ
มา นี่เอาตัวนี่
ของพี่โอมนะครับ
ปล่อยตัวไปเลยแบบไม่ต้องเก่งไปกัน
นี่ไอ้นั่นนี่ไอ้วันนี่นั่นนั่นนี่แม่วันนี่พี่มนพี่มนผมผมต้องฝึกได้แล้ว
เอากัน
เกือบเกือบได้ จับมือหน่อย หนึ่งสองสาม
ห้องแล้วนี่นะ
ไอ้บอลเต็มเต็มแล้วเหรอ
ออกลีลาด้วย ออกลีลาด้วย
รถไฟ
อ๋อถอยไปถอยไป
นี่ นี่รถ เอาเพชรก่อนเอาเพชรก่อนนะ เอาหาง
งงครับงง
ไม่งั้นตีลังกาผมบอกเลย
เด็กๆยังกลัวอยู่นะครับ ยังไม่คุ้นนะครับ
ซ้าย เอาขาซ้ายท้าอึ้งเลยเออนั่นน่ะล่ะต้องตีอีตีมันถูกขอบเลย ตีตีตีก่อนเออ
น้องพลอยยังกลัวอยู่นะครับ น้องน้ำมนต์เล่นฉลุยฉลุยเลยนะครับ
ขาตรงๆหันตรงๆอยู่ตรงๆ
อยู่ตรงกลางแล้วก็
เพชรหันหลังมาแน่
พลอยระวังหัวขมำนะ
ต้องเอาหัวตรงเลย
เดี๋ยวเข่าไม่สวยนะ
เนี่ยตอนนี้คือน้องเพชรดันตีนผมรัวๆเลย
อืม
แบบเดินเดินอะ
เดี๋ยวเข่ามีแผลนะ โอ้ มีแผลแล้วไปทำอะไรมา
เอาตีไปข้างหลังเอาตีไปข้างหลังตีไปข้างหลังตีไปตรงกลางตีเอาไว้ตรงกลางเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย
ได้มาไหม ผมบอกอยู่น้องเพชรแบบเกรงตัวไปข้างหน้าตลอดมันก็เลยโดนไปเลย
เออเก่งอะเนาะ
นั่น
แบบถ้าจะอยู่เฉยๆนะต้องอยู่ตรงๆเลยเหมือนแบบอยู่เคารพธงชาติ
ครับ ครับ
ท่าน้องเพชรแต่น้องเพชร
ไม่มีแมสใส่เลยลูก
เยียงไปอย่างนี้มันก็เลยไปตามเลย
ไม่ได้เอาแมสมากันเหรอ
นายน่ะเหลือตีนอีกข้างนึงยังไม่จุ
อืม
ลืมใส่แมสเหรอลูก
อืม
เห็นไหม นายเหลือตีนอีกข้างนึงยังไม่จุ
โอ้เล่นอะไรกันครับ
อืม
ของเล่นใครเอ่ย ของเล่นน้องน้ำมนต์เหรอครับ
ของพี่โอม ของพี่โอม
ของพี่โอม
เล่นเป็นเด็ก
พี่โอมให้
ผม
น้อย
ยืมเล่นนะฮะ
น่ะตรงคอมันหักแล้วมันหมุนไม่ได้
อืมมันคืออะไรครับ
ค้างเลย
โอ้โห
รถรถเบรกนะคุณนะ
มันคืออะไรครับ
โรลเลอร์เบด
แรงแล้วแรงแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแรงแล้ว
โรลเลอร์เบด
อันนี้เป็นโรลเลอร์เบดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อน
มัน error
แบตหมดหรือเปล่า
ไม้แบบมันอยู่ตรงนี้นี่คือความเลี้ยว
อ๋อ
มันแรงเกิน ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องปิดเปิดใหม่ไม่งั้นสวยแน่นอน
อืมอืม ครับ น่ตอนนี้ตอนนี้น้ำมนต์เป็น expert ในกลุ่มเพื่อนแล้วนะฮะ
โอ้โห
อืมอืม
อยู่ตรงๆขาตรงๆ
กี้หนูก็เริ่มเป็นแล้วนะไอ้
ขาตรงๆ ห้ามงอ ขาตรง
น้ำมนต์เป็น
กี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะ
อาจารย์ train trainer ให้กับเพื่อนๆนะครับตอนนี้
ขาตรงนะจ๊ะคุณขาตรงๆ ไม่งั้นไม่ได้
<laughs>
ไหนพี่น้ำมนต์ทำให้ดูสิครับ
อ่า
นี
สาธิตเป็น
โอ้โห
่ฮะแบบนี้นะครับ
ตัวอย่างครับ
อืม
ผมไม่เคย
อ่า
ตรง
ไปด้านหน้า
เล่นไง
ๆ นี่อยู่เฉยๆ
เพราะผม
ไปด้านหน้าทำไง
นะนี่
เพราะผมผมไม่เคยเล่นไง
ไปด้านหน้าทำไง ต้อง
เนี่ยถ้า
ผมก็เลยทำไม่ได้
ต้องเอ็นไปใช่ไหม
จะเอียงไปอย่างนี้ก็ได้ แต่อย่างนี้ไม่ไปต้องเอาตีแบบเอาเหมือนเอาตีข้างหน้าน่ะจิกลงค่ะเนี่ย
อ่า
อืม
ก็เอียงตัวไปมันก็
อ๋อจิกไปข้างหน้า
โอ้โห
เพราะผมเล่นไม่เป็นไงผมก็เลยทำไม่ได้
ซ้ายเหรอถ้าถ้าซ้ายถ้าขวาล่ะทำไง
เอาบังคับบังคับ
ถ้าอยากให้หัน
ถ้าบังคับซ้ายล่ะ
ป้าป้า
หลังแบบ
อยากให้ไปด้านหน้า
ถ้า
ป้า
เอาเอาส้น
อยากให้หมุนแบบอย่างนี้ก็กดเอาเอาส้นเท้ากดข้างนี้
ป้า ป้าครับ ป้า
ครับผม
อ๋อ
รู้ไหมทำไมคุณถึงทำไม่ได้ที่คุณไม่เคยเล่นไง
มันรับการสัมผัสจาก
อ๋อเดี๋ยวเจ้าคุณก็เล่นเก่งครับผม
ปลายเท้าเรา
ถ้าอยากจะ
จาก
อืม
ให้มาด้านนี้ก็จิก
ที่โตของไอ้บน
จิกเนี่ยมันจะ
อืม
ครับอืม
หมุนไปเนี่ย
มันมันเล่นยากไงของผมไม่เคยเล่น
อืม
จิกเท้าใช้ใช้
อืม
พี่ฝึกสองวันพี่ก็เล่นเป็นแล้วตัวนี้เพราะพี่ฝึกเล่นทั้งวันและเล่นตั้งแต่เช้าจนค่ำ
น้ำหนักช่วย อืม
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 พี่เล่นพี่ไม่เคยลง
อันนี้เป็นของเล่นจากอเมริกานะครับ
เล่นแต่สอน
เนี่ย
อืมโรลเลอร์เบลด
เอฟ ซี น่าจะส่งมาให้คราวก่อนอู้ตั้งนานแล้วเนาะน้องน้ำมนต์เนาะ
เท่จังเลยเนาะ
อืม
โอ
โอ้ตายแล้วลื้มเปิด
ไม่ได้ลำแต่ก็มีเครื่องเล่นอยู่เนาะ ไม่ได้ลำแต่ก็มีอะไรสนุกสนุกอยู่
เอ๊ะจะจันเร็วทันนี้จัน
อืม เก่งจังเลยโอ้โหนั่งขับก็ได้
วันนี้
โอ้ นั่งนั่งนั่งได้มุมดีนั่งนั่ง ได้มุมหางพญานาคสวย
นี่นายดัน
ขอนะ
<laughs> เรามีการตีมือกันด้วยนะ
ๆอืม
พี่หนูนา
นี่ลงกะ นี่นี่
พี่หนูนา
ห้ามออกข้างเลิกขึ้น ข้างเลิกก็ได้ลงไปต้องเลี้ยวเดินงานตายตลาด น้ำมาดิยังพองนี้
ไปแล้วครับโอ้โหเวลาเคลื่อนย้ายหิ้วไปเลยนะครับ
โอ้โหจะเราฝึกใหม่
มนนำทีมแก๊งจะปลาเล็กครับ
ถ้าตอนนี้เด็ก ไม่ได้อะ เด็กเล่นทางไม่ได้อันตรายแน่
อ๋อ
อืม
เล่นที่ทางไม่ได้อันตราย
เอานี่ ใครจะขึ้นขึ้นเลยค่ะของผมข้างหน้าก็ก็ได้อะ
น้ำเพชรขึ้นสิคะน้ำเพชรลองดิอ่าน้องนาย
นั่งลงแบบนี้ก็เออดีมากดีมาก
นั่งลงมาได้วิวสวย
ดีดีดีนายขาตรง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 ๆเออ นี่เองโตนี่เองโตตรงตรงตรงเลย
เธอจะต้อง
อย่าโผล่โกนลงมาไหม ตรงตรงยืนข้อก็เราต้องซาดเป็นตะปู
อยู่ตรงเคารพธงชาติ
นี่พี่มันประเทศไทย
เออเออถ้าจะไปไม่ต้องเองโตแค่จิกตีนไปคอจิกตีนไป ไปสองข้างด้วยจิกไปสองข้างด้วยจริงเออ
โอ้โหน้องนายเก่งจัง
ก็ถอยหลังมาดู ถอยหลังถอยหลังเอาตายหมุนมันตาย
<laughs> หมุนติ้วติ้วเลย
อ๋อ
ตายแน่เมื่อกี้ตายแน่ถ้าไม่หยุดหมุนเพราะมันจะหมุนหมุนจนปิวเลยแหละ
มันจะหมุนไปเรื่อยๆเหรอ
ทำไมมันออกข้างเดียวอ่ะไฟอ่ะ
นายอ๋อเพราะว่าข้างหนึ่งนายไม่เหยียบไฟก็เลยไม่ติด
ถ้าเหยียบข้างไหนมันจะขึ้นข้างนั้นเหรอ
ถ้าเหยียบข้างไหนสนิทมันก็จะติดข้างนั้นเลย
ไปจะขึ้น น้ำเพชรขึ้นนี่น้ำเพชร
ทุกคนขึ้นเร็วๆขึ้นเร็ว
อาจจะคุณอีกรอบครับ
เอาเลยเอาเลย อย่าช้าอย่าช้าเอาตีข้างหนึ่งขึ้น แล้วคุณต้องแบบ โดดขึ้นเลย
เดี๋ยวคุณยังยังสู้น้องนายไม่ได้นะ
เอาเลย
เนี่ยน้องนุนยังยั้งตัวไม่เป็น
น้องนายฝึกเก่งกว่า
เอ
เออเออ
อ ลองลองลอง
เออเออ
<laughs>
น้ำเพชรขึ้นสิน้ำเพชร
เอาเดี๋ยว ฝึกเดี๋ยวก็เก่งฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวก็เก่งเฮ้ยลองขึ้นแบบเร็วๆคุณดู
อืม ช่างตัวได้ช่างตัวได้ก็ได้แล้ว
เออเฮ้ย แล้วตีไม่อีกโอ้ยตีอะไร
หยิบกินไอ้
ตอนนี้นายเริ่มเก่งแล้วนายเริ่มเล่นเป็นแล้วนายเริ่มเข้าใจวิถีมันแล้ว
เออ อืม
ถ้าเข้าใจวิถีมันสองวันก็เป็นแล้ว
อืม <laughs>
นี่นี่ต้องเอาแบบเร็วๆเลยทุกคน
ป้าต้องขึ้นแบบนี้เหรอ
แล้วก็เอาตรงๆเห็นไหมถ้าเหยียบถ้าเหยียบข้างนึงไม่สนิทไฟก็ไม่ติด
แล้วต้องขึ้นแบบนี้เหรอ
พี่น้ำมนต์เก่งแล้วเนาะ
อืม
ผมเก่งแล้ว
อ่าเทรนน้องๆได้แล้ว
ผมยังไม่ได้ฝึก
เนี่ยถ้าหมุนอย่างนี้นะ ตายแน่นอนถ้าคุมไม่ได้หน้าเลยแบบ จนหน้าปิวเลยหน้าจะหยุดไม่ได้ถ้าปิวเลยเนี่ย
อืม
ผมเคยแล้วรอบหนึ่งตีลังกา
เออ ผมเคยแล้วรอบหนึ่ง
อันนี้ขนาดไม่ได้ขี่มาหลายปีหนึ่งแล้วนะเนี่ย
อื
เหรอ
วิธีเดินใหม่
ม
วิธีเดินแบบใหม่
<laughs> ปีหนึ่งเลยเหรอ
อย่างนั้นก็พอชินอยู่
ป้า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 วิธีเดินแบบใหม่
อืม อืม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 
ที่บอกไปแบบไหน
ตัวนี้อย่าทำแรงนะเข้าไป
ป้าป้า
นี่เนี่ย
นี่ครับเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็กๆนะครับ
ถ้าปล่อยข้างนึงมันจะไปเลยนะถ้าปล่อยข้าง ต้องเอาสองข้างถ้าไป
อืม ของเล่นไฮโซด้วยเนาะโอ้
เด็กเขาก็ได้เล่น
ไปพร้อมกันเลย
โหไม่ได้ลำก็มีของเล่นไฮโซเล่นอยู่เนาะนี่เนาะ
พี่จำมานะจำมานะถ้าเดินหน้าก็ไปสองข้างถ้าไปข้างถ้าจะไปด้านนี้
เด็กแก๊งจำปา
แบบถอยหลังหรือไปอย่างนี้เอ๊ะถ้าจะไปด้านนี้ก็ใช้ส้นเท้านะกด ถ้าจะไปด้านนี้ก็ใช้นี่กด
นี่น้อง
อืม
เห็นไหมเนี่ย
น้ำมนต์กำลัง train น้องๆนะคะ
เดินหลังอ่ะ
อืม
train น้องเจ้าคุณน้องนายน้องน้ำเพชรค่ะ
ถ้าอยากเดินหลังก็พุ่งมาข้างหน้าให้มันพอดีจากตรงนู้นก่อน
แก๊งจำปาเล็กนะคะ
มา
อ่า
แล้วก็ใช้ส้นเท้าทั้งสองนะกดอย่างนี้
อืม
แล้วก็จะไปกดไปค่อยๆเอาตีเอียง ถ้ามันขยับมันก็อยู่เฉยๆนี่พี่อยู่นิ่งๆเลย
นะคะ
มันก็นิ่ง
เป็นความน่ารักน่ารักของเด็กๆแบ่งปันกันค่ะ
มันเป็นของเล่นที่ไฮเทคมากเลยนะเนี่ย
นายกระเป๋าเท่านี้หรอบอก
นะ มันเป็นของเล่นที่ไฮเทคมากเลยนะเนี่ย
อืมสุดยอดเลยนะคะ
มันมันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ถ้าจะลงให้มันหมุนแรงก็ปล่อยเท้าแบบไม่
อืม
เราจะทำแบบนี้เหรอ
เก่ง
ค่ะ
แล้วก็พยายามมาขึ้นขึ้นมานิดนึงมันจะหมุนไปค่อย
ครับ
อื
ๆอ๋อ
ม น้องๆค่ะ
<laughs>
เอาตีนไว้กึ่งกลางตรงนี้เอาตีนไว้กึ่งกลางตรงนี้เข้าใจ
น้องๆอืม train ต่อค่ะ ทีละคนทีละคนค่ะ
ไอ้โดดเออ
ตัวเล็กมีน้องนายค่ะ
นี
ยังไม่ตีนตีนข้างนี้ยังไม่
่
ยังไม่งานไฟไม่ติดนั่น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 
นี่นี่ นี่น้องนายเออจัดไปลูกจัดไปเออ
นั่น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  ตายตายอือ
ตาย ตาย
<laughs>
น้องนายสู้สู้น้องนายสู้สู้
อ๋ อตายตาย
น้องนายสู้สู้น้องนายสู้สู้
ได้เห็นไหมนายตีนมันสั้น
โอเคครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ให้ช่องกบกอกสเตชันด้วยนะคะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
จ๋า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
จ๋า
ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ข้างเลยเร็วๆข้างหนึ่งเร็ว